ยินดีต้อนรับและขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับฟังพอดแคสต์ พักกายพักใจกับเราพันธกิจมานาประจำวัน ในคืนนี้เราจะใคร่ครวญกันในหัวข้อ เรามีพระสัญญาว่าพระเยซูจะสถิตอยู่และช่วยกู้เรา ขณะที่เราเข้าสู่การใคร่ครวญให้เราอยู่ในท่าที่ผ่อนคลายที่สุด ปล่อยวางเรื่องราวต่างๆในวันนี้ลง และผ่อนความตึงเครียดในร่างกายให้คลายลง มาเถิดมาในแบบที่คุณเป็น เข้ามาฟังพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้า นี่คือสถานที่แห่งการสงบนิ่งต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้า ให้พระองค์เติมเต็มคุณด้วยการทรงสถิตอันอัศจรรย์และความรักที่ไม่มีที่สิ้นสุดของพระองค์ ข้าแต่พระเยซูเจ้า โปรดเตือนใจเราในคืนนี้ว่า เมื่อพระองค์ตรัส ทะเลก็เงียบสงบ ภูเขาก็ก้มกราบลง และชีวิตก็ได้รับการเปลี่ยนแปลง ขอให้เราได้มีประสบการณ์กับฤทธิ์อำนาจของพระองค์ที่ทำงานอยู่ในเรา ลูกาบทที่ 8 ข้อ 22 ถึง 25 กล่าวว่า อยู่มาวันหนึ่ง พระองค์เสด็จลงเรือพร้อมกับพวกสาวกของพระองค์ แล้วพระองค์ตรัสกับเขาว่า ให้พวกเราข้ามทะเลสาบไปฝั่งโน้น พวกเขาก็ถอยเรือออกไป ขณะกำลังแล่นไปนั้น พระองค์บรรทมหลับ และเกิดพายุหนักขึ้นกลางทะเล น้ำก็ทะลักเข้าเรือจนทุกคนตกอยู่ในอันตราย พวกเขาจึงมาปลุกพระองค์ร้องว่า พระอาจารย์ พระอาจารย์ เรากำลังจะจมน้ำตาย พระองค์จึงทรงตื่นขึ้นห้ามลมและคลื่น แล้วคลื่นลมก็หยุดเงียบสงบ พระองค์ตรัสกับพวกเขาว่า ความเชื่อของท่านทั้งหลายอยู่ที่ไหน เขาก็กลัวและอัศจรรย์ใจ พูดกันว่า ท่านผู้นี้เป็นใครนะ ถึงสั่งลมกับน้ำได้ และมันก็เชื่อฟังท่าน ไม่ต้องสงสัยเลยว่านั่นเป็นพายุหนักแน่นอน สาวกหลายคนของพระเยซูเป็นชาวประมงมายาวนาน คุ้นเคยกับการรับมือคลื่นปั่นป่วนในทะเลสาบกาลิลี แต่ในครั้งนี้แม้แต่พวกเขาเองก็ยังหวาดกลัวลมกับพายุที่โหมจัดและคลื่นที่ซัดกระหน่ำเข้าเรือ ในพายุนั้นสาวกทุกคนลืมเรื่องสำคัญไปเรื่องหนึ่ง พระเยซูเป็นผู้ตรัสสั่งเองว่าให้พวกเขาออกเดินทาง ทรงตรัสว่าให้พวกเราข้ามทะเลสาบไปฝั่งโน้น หากพระเยซูจะไปฝั่งโน้น เป็นไปได้หรือไม่ที่พระองค์จะไปไม่ถึง เป็นไปไม่ได้เลย ตามที่พระองค์ตรัสให้คำมั่นว่าพวกเราจะได้ข้ามทะเลสาบไปถึงฝั่งโน้นแน่ เป็นคำตรัสของพระองค์เช่นเดียวกับที่ทำให้พายุสงบลง ในขณะที่มันน่ากลัวที่สุด ไม่ว่าอันตราย การคุกคาม หรือความกังวลใดๆ ที่คุณกำลังแล่นผ่านมันอยู่ในคืนนี้ พระเยซูสัญญาว่าพระองค์จะทรงค้ำจุนประชากรของพระองค์ และนำพวกเขากลับบ้านอย่างปลอดภัย พระเยซูทรงอยู่กับคุณในคืนนี้ และให้คุณวางใจในพระองค์ โดยมอบพายุและความกลัวในใจคุณให้กับพระองค์ด้วยความเชื่อ เพราะพวกมันต้องเชื่อฟังพระองค์ เช่นเดียวกับที่คลื่นและลมเชื่อฟังพระองค์ ขณะที่เราเข้าสู่การอธิษฐาน ให้เราสูดลมหายใจเข้าออกลึกๆ ผ่อนคลายความตึงเครียด การทรงสถิตของพระเจ้าคือสถานที่แห่งการพักสงบและสันติสุข ปรับหัวใจของคุณใหม่อีกครั้ง และปล่อยให้ตัวคุณได้รับการเติมเต็มจากการสถิตอันสงบนิ่งของพระเจ้า ผู้ทรงฤทธานุภาพของเรา พระองค์ทรงสัญญาว่าจะทรงฟังทุกถ้อยคำจากปากของเรา และทุกสิ่งที่อยู่ในใจเรา ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน พระเยซูที่รัก ขอบพระคุณที่พระองค์ทรงอยู่กับเราในพายุของเรา เพื่อจัดเตรียมและช่วยกู้เรา เราขอวางใจมอบทุกอย่างไว้กับพระองค์ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอทรงให้อภัยเราที่บางครั้งขณะที่เรารู้สึกท่วมท้น เราสงสัยในการดูแลของพระองค์ เรารู้ว่าพระองค์ทรงรักเราอย่างมาก และจะพาเราผ่านพ้นจากทุกสิ่งที่เราเผชิญอยู่ เปาโลเขียนในโรมบทที่ 8 ข้อ 35 ถึง 37 ว่า แล้วใครจะให้เราขาดจากความรักของพระคริสต์ได้ จะเป็นความทุกข์ หรือความยากลำบาก หรือการเคี่ยวเข็ญ หรือการกันดารอาหาร หรือการเปลือยกาย หรือการถูกโพยภัย หรือการถูกคมดาบหรือ ตามที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า เพราะเห็นแก่พระองค์ ข้าพระองค์จึงถูกประหารวันยังค่ำ และนับว่าเป็นแกะสำหรับเอาไปฆ่า แต่ว่าในเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ เรามีชัยเหลือล้นโดยพระองค์ผู้ทรงรักเราทั้งหลาย ให้เราจบด้วยการอธิษฐาน พระบิดาบนสวรรค์ ขอบพระคุณพระองค์ที่ไม่มีอะไรสามารถทำให้เราขาดจากความรักของพระคริสต์ได้ ขณะที่เราเผชิญมรสุมชีวิต โปรดช่วยเราให้เชื่อในพระองค์อย่างหมดใจ พระองค์จะพาเราข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน